คุณยิ่งพยายามจะลืม คุณจะลืมไม่ได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yokky Talk นะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเรื่องของการที่มีคนชอบ inbox มาบอกว่าอยากลืมแฟนเก่าอะแต่ลืมไม่ได้สักที ทำยังไงดีล่ะคะ คือแบบว่าหยกจะบอกว่านะ เอาง่ายๆสั้นๆ shortcut เลยคือคนเรานะไม่มีทางลืมใครได้ในชีวิต ยิ่งเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตของเรา เป็นคนที่เราอยากจะลืม อยากจะแบบ delete ทิ้ง แสดงว่าเขาอะมีความสำคัญกับเรามากเลยอะไม่ว่าจะเป็นความสำคัญในลักษณะที่ในเรื่องของจิตใจหรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ คือเขามีความสำคัญในชีวิตของเรา มีผลกระทบ มีอิทธิพลต่อความคิด ต่ออารมณ์ของเราค่อนข้างสูง เราถึงอยากจะแบบลบทิ้ง ไม่ขอจำได้ไหม มันเจ็บปวดที่เราจะต้องแยกจากแฟนเก่า ที่เราต้องแยกหรือไม่ได้เป็นแฟนกับเขาแล้ว หรืออะไรทำนองนี้เนาะ หยกจะบอกว่าเราอะไม่มีทางลืมใครได้หรอก ยิ่งทุกคนนะคะ ยิ่งแบบบอกว่าฉันอยากลืม ฉันพยายามจะลืม คุณยิ่งพยายามจะลืม คุณจะลืมไม่ได้ เพราะมันลืมไม่ได้อยู่แล้ว ให้รู้สัจธรรมข้อนี้ไปก่อนว่ามันไม่มีทางแบบ delete ตึ้ง นอกจากคุณแบบรถชนอะปั้งทีเดียวแล้วแบบสมองไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วคือ delete ความทรงจำไปเลยอะไรทำนองเนี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณยังปกติดีแบบนี้ มันไม่มีทางหรอกที่จะเขาเรียกว่าลืมไปได้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราอะไม่สามารถลืมเขาได้เนาะ สิ่งที่หยกอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนกลับความคิดก็คือให้ทุกคนนะคะลองปรับดูว่าทุกๆครั้งที่เรานึกถึงเขาอะปกติแล้วส่วนมากที่เราอยากจะ delete เพราะว่าอะไรอะเพราะเราคิดเรื่องไม่ดีถูกปะ เราคิดโกรธแค้นเขา เราคิดโมโห เราคิดไม่พอใจ เรารู้สึกแบบไม่ดี คิดแล้วเจ็บปวดอะไรทำนองเนี้ย คิดแล้วจึก อะไรทำนองนี้ หรือแม้กระทั่งคิดแล้วแบบเขามีแฟนใหม่แล้ว เราเห็นรูปเขาใน Facebook ถ่ายรูปกับแฟนใหม่แล้วมันเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดอะไรอย่างเงี้ย มันลืมไม่ได้หรอก เราเห็นแล้วมันเจ็บเนาะ แต่หยกอยากให้ทุกคนหนึ่งแหละ ยอมรับความจริงก่อนว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว เราเลิกกันแล้ว และไม่จำเป็นที่จะต้องมาให้กำลังใจตัวเองแบบเขาเรียกว่าให้ความหวังดีกว่า ไม่จำเป็นที่ต้องมาให้ความหวังตัวเองแบบลมๆแรงๆว่ามันอาจจะมีโอกาสกลับมานะ ถ้าเกิดจะกลับมาก็กลับมา แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่อ่ะ ถ้าเกิดเขาใช่วันหนึ่งเขาอาจจะวนกลับมาอยู่กับเราก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องคิด ไม่ต้องฟุ้งซ่าน ไม่ต้องกังวลไปก่อน ถ้าใช่เดี๋ยวเขากลับมาเอง ถ้าไม่ใช่เราก็ได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ หรือใช้ชีวิตในแบบรูปแบบของเรา ใช้ชีวิตให้ happy มีความสุขนั่นแหละ แต่ให้หยกอยากเชิญชวนให้ทุกคนปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ทุกๆ ครั้งที่นึกถึงเขา เปลี่ยนจากการที่เรานึกถึงเขาแล้วเราเครียดเราทุกข์เราเศร้าเรานึกถึงเหตุการณ์ที่ไม่ดี นึกถึงสิ่งที่ไม่ดีในอดีต หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราเปลี่ยนเป็นมุมมองที่ดี เป็นสิ่งที่ขอบคุณเขา นึกถึงเขาแล้วให้มันเป็น moment ที่ดี คิดถึงสิ่งดีๆ คือยอมรับว่าแบบเหมือนเราให้ความเมตตาเขาอะเรานึกถึงแล้วเราเมตตาเขา นึกถึงแล้วเราแบบถึงเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะ แต่เราก็มีเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความปรารถนาดีให้แก่กันและกัน เหมือนวันนี้หยกมีแฟนเก่าหยกอย่างเงี้ย ทุกวันนี้หยกมองกลับไปย้อนกลับไปในอดีต เรายังรู้สึกขอบคุณอยู่เลย เรายังรู้สึกแบบนึกถึงแล้วเราแบบขอบคุณเขา ถามว่ามันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นไหมในช่วงเวลาที่เราคบกันแน่นอน มันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเกิดขึ้น แต่ว่าเรามองว่าคนเรามันไม่ได้แบบดี 100%หรอกหรืออีกอย่างหนึ่งนะ คนเรามันแปลกอย่างหนึ่งว่า เราคบกับคนคนนี้ เราจะแสดงพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งยังไงแม่งก็เข้ากันไม่ได้อะแต่กับอีกคนนึงนะ เราจะแสดงบางอย่างหรือมันจะมีเคมีบางอย่างที่เข้ากัน คือไม่ต้องปรับเยอะ ถามว่ามีปรับไหมแน่นอนว่ามีปรับ มันจะมีปรับอยู่แล้วนะคะ ปรับน้อยปรับมาก หรือสามารถไปด้วยกันได้ไหม เคมีเข้ากันเลยประมาณนี้ อยู่ด้วยกันแล้วแบบรู้สึกมันไหลลื่น มันโฟลว์มากกว่า มันก็โอเค ก็ในเมื่อเราคบกันแล้วมันทำให้ต่างคนต่างดึงด้านไม่ดีออกมา หรือเราคบกันแล้วเราไม่ได้มีความสุขอะแล้วเราจะมานั่งแบบโทษเขาเหรอไม่ใช่หยกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาโทษว่าเขาดีหรือไม่ดียังไง เพราะว่าเขาก็คือตัวเขา เราก็คือตัวเรา แต่แค่เรามาอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นสิ่งที่เข้ากันไม่ได้อะอยู่ด้วยกันแล้วกลายเป็นว่าไม่มีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วไม่สามารถที่จะดึงด้านดีหรือส่งเสริมให้ต่างคนต่างเป็นคนที่ the best version มากขึ้น มันทำให้แบบมันไม่ใช่ความผิดของกันและกันเอางี้ดีกว่า มันไม่มีใครผิด เพราะฉะนั้นแล้วให้อภัยในสิ่งที่เขาเคยทำทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำไม่ดีอะไรกับเรา เราให้อภัยเขา เราให้อภัยเขาและเปลี่ยนมุมมอง นึกถึงด้านดีๆ ที่เขาทำให้เราแล้วเราก็ขอบคุณเขานะคะ แล้วก็รู้สึกเมตตาเขาเปลี่ยนจากรู้สึกไม่ดีเป็นรู้สึกแบบเมตตาเขาจะดีกว่านะคะทำให้อย่างนึงแหละ พอคุณให้อภัย คนคนนั้นได้ คุณสามารถที่จะเมตตาเขาได้นะหยกกล้าการันตีเลยว่าความรักครั้งต่อไปของคุณน่ะจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าเกิดคุณไปในใจที่ยังโกรธแค้นหรือไปในลักษณะที่ยังรู้สึกไม่โอเพนน่ะยังไม่จบอะเอาง่ายๆคือข้างนอกคืออาจจะจบแล้วเลิกกันคือจบใช่ปะแต่ข้างในยังไม่จบอะคุณก็จะมันจะไม่สามารถที่จะไปมีรักครั้งใหม่ได้อย่างแบบสบายใจ 100% น่ะถึงถ้าเกิดคุณยังแบบยังไม่จบกับความรักครั้งเก่าที่ดีนะมันก็จะลากไปพัวพันหรือไม่กระทั่งคุณอาจจะดึงเอาความเจ็บปวดในอดีตอะเอามาใช้กับคนใหม่ในปัจจุบัน ซึ่งมันจะลากทำให้คุณแบบผิดหวังในเรื่องความสัมพันธ์อะซ้ำๆซ้ำๆหยกอยากจะให้ทุกคนอะเหมือนจบดีไปก่อนรู้สึกเคลียร์ข้างในตัวเราก่อนมองเขาด้วยความเมตตาเคลียร์ให้อภัยให้อภัยตัวเองด้วยซึ่งหยกเคยทำคลิปเรื่องการให้อภัยไปแล้วนะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะเรื่องของการให้อภัยหยกพูดไว้ละเอียดยิบเลยพูดไว้แบบเข้มข้นมากนะคะน่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยแหละคลิปนั้นน่ะลองกลับไปดูนะหยกแนะนำมากนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงหยกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนย้อนกลับไปหยกอาจจะเอาลิงก์เนี่ยไว้ใต้คอมเมนต์นี้ไว้ในคอมเมนต์นะคะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แล้วกันแล้วทุกคนก็กลับไปย้อนดูคลิปนั้นนะเรื่องของการให้อภัยเพราะว่าการให้อภัยไม่ใช่การให้อภัยแค่ระดับความคิดมันต้องให้ระดับอารมณ์ความรู้สึกคือต้องวางอ่ะมันต้องวางได้ซึ่งมันมีวิธีการอยู่และคุณจะต้องฝึกนะคะไปดูคลิปนั้นแล้วกันหยกจะไม่ขอพูดเยอะแล้วกันนะประมาณนี้เมื่อคุณจบภายในกับแฟนเก่าได้แล้วอะความสัมพันธ์ครั้งต่อไปอะมันเริ่มต้นได้ดีมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะอย่างน้อยๆใจคุณเปิดรับคนดีๆคนใหม่ๆเข้ามาคุณไม่เอาความเจ็บปวดครั้งเก่ามาขับเคลื่อนความรักครั้งใหม่ถ้าคุณเคยเป็นอะหยกเองก็เคยเป็นนะหยกเคยเอาความรักครั้งเก่านะคะแล้วหยกเอาความเจ็บปวดครั้งเก่ามาขับเคลื่อนมาเป็น pattern อย่างนี้ดีกว่ามาเป็น pattern ในการกระทำบางอย่างกับแฟนใหม่ซึ่งมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ได้ผลว่ะเพราะว่า pattern บางอย่างมันเหมาะกับคนคนนี้มันไม่ได้เหมาะกับอีกคนนึงเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องล้างอดีตให้หมดก่อนแล้วคุณมาตั้งสติใหม่ว่าคนคนนี้เป็นยังไงคุณจะรับมือแบบไหนคุณจะทำตัวยังไงหรือคุณเติมเต็มตัวเองแล้วหรือยังตอนที่คุณในอดีตที่คุณความรักไม่ราบรื่นเป็นเพราะว่าคุณไม่รักตัวเองมากพอหรือยังไรหรือไม่เห็นคุณค่าตัวเองคุณก็มาพัฒนาตัวเองก่อนและความรักครั้งต่อไปอ่ะมันจะดีแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดเราลากมาแบบอย่างเช่นเราเคยเป็นคนไม่ดีในอดีตอ่ะสมมุตินะเราเคยเป็นคนไม่ดีในอดีตเราเคยแบบนอกใจแฟนเราเคยทำไม่ดีเราเคยเป็นคนที่เอาแต่ใจเอาแต่ตัวเองมากเลยในอดีตแล้วเราคิดว่าเรานิสัยแบบเนี้ยมันทำให้เราเสียคนดีๆในชีวิตของเราไปเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีแฟนใหม่เราจะดีมากเราจะไม่คิดถึงตัวเองเลยเราจะแบบรักเขาอยู่เคียงข้างเขาแบบถวายหัวหรืออะไรทำนองนี้เพื่อชดเชยสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีในอดีตอันนี้คือเขาเรียกว่าเอาความเจ็บปวดในอดีตมา drive มาขับเคลื่อนกับคนใหม่ซึ่งมันไม่เหมาะซึ่งบางทีเราต้องมาดูว่าเฮ้ยคนใหม่ของเราอ่ะเขาจำเป็นไหมที่เราจะต้องมาทำแบบนี้หรือมันใช่หรอในการที่เราจะต้องมานั่งแบบถวายหัวหรือคุณต้องมองว่าจุดไหนคือจุดพอดีกับความรักของคุณนะคะอันนี้คือสิ่งที่จะมาแบ่งปันแล้วกันนะคะว่าลืมไม่ได้หรอกแฟนเก่าน่ะ มีแต่ว่ามองกลับไปทีไรอ่ะเรามองเห็นแต่สิ่งดีๆอย่างน้อยจิตใจคุณสบายใจขึ้นคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยเปิดรับสิ่งใหม่ได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะให้อภัยเขาให้อภัยตัวเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ยอมรับอะว่าเหตุการณ์นั้นคนคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณและโอบกอดไว้เฮ้ยขอบคุณมากเลยที่ทำให้เราได้เป็นตัวเราอย่างสมบูรณ์แบบถ้าไม่มีคนคนนี้เราไม่ได้ องค์ประกอบในส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแน่นอนว่าเราเป็นคนเข้มแข็งขึ้นเราฉลาดขึ้นเรามีความรับผิดชอบขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่คือเหตุการณ์นั้นมันมาเติมประสบการณ์ในชีวิตของเรามาเติมมุมมองมาเติมความคิดแง่มุมใหม่ๆในชีวิตของเรานะคะจนมาเป็นเราแบบสมบูรณ์แบบในทุกวันนี้ก็ขอบคุณและยอมรับมันนะคะก็ประมาณนี้นะคะอย่าพยายามบอกว่าจะลืมเพราะว่าคุณยิ่งโฟกัสจุดไหนคุณก็จะยิ่งเขาเรียกว่าสิ่งนั้นจะยิ่งเบิกบานในใจของคุณยิ่งคุณบอกจะลืมจะลืมจะลืมภาพที่คุณเห็นคือภาพที่ไม่ดีกับคนคนนั้นแน่นอนแล้วมันไม่มีทางลืมอ่ะแล้วมันจะกลายเป็นแบบยิ่งจำเรื่องไม่ดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น change focus ใหม่คิดในเรื่องที่ดีคิดในเรื่องที่แบบถ้าเกิดเผลอไปคิดถึงเขาก็ไม่เป็นไรก็คิดนึกถึงแต่ว่าไม่คิดที่จะครอบครองแล้วไม่คิดที่จะไปนั่งคร่ำครวญไปนั่งคร่ำครวญถึงอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ทำชีวิตของเราให้ดีต่อไปนะคะแล้วก็มีความสุขในชีวิตทำสิ่งไหนที่เรายังไม่เคยทำสิ่งไหนที่เราอยากทำมานานแล้วแต่เรายังไม่เคยทำให้ตัวเองเสียทีก็ใช้โอกาสนี้แหละนะคะในการที่จะมาพัฒนาตัวเองนะคะเติมเต็มตัวเองและหยกเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้อย่างง่ายแน่นอนนะคะบางทีมันก็อาจจะไม่ง่ายก็ได้นะแต่ว่าเชื่อว่าทุกคน move on ได้เอางี้ดีกว่านะคะจริงๆมันมีคลิปหนึ่งที่หยกพูดถึงการ move on อยู่นะคะเดี๋ยวก็จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะไปดู2คลิปเลยการให้อภัยแล้วก็การอกหักทำใจไปต่อยังไงดีก็คือ move on นั่นเองนะคะไปดูคลิปนั้นได้2คลิปนะคะในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะมีความรักเต็มหัวใจถ้าเกิดใครมีหัวข้ออะไรให้หยกพูดอยากให้หยกพูดถึงเรื่องไหนนะคะสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้แล้วหยกจะคัดหัวข้อมาแล้วมาทำคลิปให้กับทุกคนนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมีความรักเต็มหัวใจนะคะหรือถ้าเกิดใครนะคะอยากจะฝึกฝนให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองมีความรักให้กับตัวเองอย่างลึกซึ้งให้คุณค่ากับตัวเองก่อนนะคะฝึกฝนให้ตัวเองรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงที่สตรองขึ้นได้โดยที่แบบตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ดีที่สุดนะหยกมีเวิร์กช็อปนะคะชื่อว่า 21 วิธีเปลี่ยนชีวิตฝึกฝนความคิดให้ชีวิตมีพลัง21 วันรวดนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดเป็นเวิร์กช็อปเป็นกระบวนการให้คุณได้ฝึกจริงๆลงมือทำจริงๆให้คุณได้รู้สึกว่า mindset เราเปลี่ยนจริงๆจากการลงมือทำฝึกฝนนะคะรู้สึก clearing เขาเรียกว่าเคลียร์พลังงานเก่าๆความคิดลบๆเก่าๆออกไปให้หมดนะคะแล้วก็ ฝึกฝนที่จะเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ใครที่อยากจะฝึกฝนไปด้วยกันนะคะ เนื้อหาเต็มๆนะ มี 6 วันนะคะเป็นทฤษฎีเต็มเอียดเลย สอนผ่านไลฟ์สดนะคะถามตอบได้ หลังจากนั้นก็จะมีเวิร์กช็อป 21 วันรวดนะคะ ตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ 21 ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ก็เวิร์กช็อปนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 6,950 บาท แต่สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ และแชร์คลิปนี้เหลือเพียง 1,490 บาทนะคะ สามารถทักไปใน Line @yokky yokky นะคะ และพิมพ์ 1490 นะแอดมินจะส่งรายละเอียดนะคะ การสมัครและเจอกันนะคะ ในคอร์สวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย